ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ ถึงเวลา DCA แล้วหรือยังนะครับ ขณะนี้ราคา Luna Classic ก็ถือว่าน่าจะมีข่าวๆที่จะไปต่อได้เนาะ เนื่องจาก Bitcoin ขึ้นมานะครับที่ 73,000 แล้วนะครับ ก็เป็นการขึ้นเพื่อตบลงมั้งนะครับ แต่ มันก็จะใกล้ถึงเวลาของช่วง Altcoin นะครับ แต่ผมก็คิดว่าราคา Bitcoin น่าจะไปได้ประมาณ 76,000 77,000 นะครับ อาจจะ 75,000 ก็ได้อะไรประมาณนี้นะ ก็ว่ากันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแน่นอน ก่อนอื่นผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic นะครับ 5-8% ในเดือนนี้นะครับ ซึ่งคิดเป็นรายปี ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันนะครับ รวมถึงกระดาน Binance Thailand ท่านใดสนใจ ก็สามารถที่จะสมัครเข้าไปได้เลยนะครับ เหรียญเยอะสภาพคล่องดี กระดาน Binance Thailand ถือว่าตอนนี้เป็นอันดับที่ 1 โอเคนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกัน อ่ะ เราไปดูทีละประเด็นและทีละเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่อง Luna Classic วันนี้มีข่าวสักนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของ DCA แล้วหรือยังนะครับ เนื่องจาก Luna Classic ก็อยู่ในโซน 1,800 ถึง 2,000 นะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ 0.7% ซึ่ง All Time High ก็คือ 2,500 นะครับ ในรอบนี้ไม่ใช่ All Time High เนาะขึ้นแนวต้านใหญ่นะครับ แล้วก็ ประมาณ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีการปรับขึ้น 1,900 บ้างนะครับ หรือ 2,000 บ้างอะไรอย่างนี้ นะครับ มูลค่าตลาด 1.1 พันล้านดอลลาร์นะครับ อันดับอยู่ที่ 101 นะครับ ของ Coin Market Cap ตอนนี้ก็ใกล้ฝ่าวงล้อมละ แนวต้านใหญ่ก็คือ 2,547 ที่ 03 ตัวนะครับ ในช่วงเดือนมีนามีแนวโน้มที่จะกลับตัวขึ้นถึง 37% นะครับ เป็นประมาณ 0.03 ตัว นะครับ ประมาณ จากประมาณ 1,518 ดอลลาร์นะครับ ก็อาจจะลงมาขนาดนี้แล้วก็กลับขึ้นไปได้อีกนะครับฉะนั้นถ้าเกิดมีการฟื้นตัวเกินประมาณ 0.03 ตัว 2,250 ดอลลาร์ได้ ก็ถือว่า ชัยโยโหฮิวนะครับ แล้วก็แนวรับที่สำคัญตอนนี้ก็คือ 1,847 นะครับ 2,010 ถึง 1,847 ห้ามลงมากกว่านี้ ถ้าลงคือสูญเสียโมเมนตัมตลาดกระทิงนะครับ ถ้าเกิดลงเนี่ยขอให้ลงแป๊บเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดกลับมาขึ้นมาอีกได้ แปลว่า อัตราส่วนในการขึ้นก็น่าจะผ่านอยู่นะครับฟิโบนัชชี 0.5 นะครับ ขีดตอนบนคืออัตราส่วนของฟิโบ 0.382 นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า TERRA Classic ติดอยู่ระหว่าง Exponential Moving Average หรือ EVA นะครับ 50 วัน และ EVA EMA นะครับ 20 วัน EMA นะครับ ไม่ใช่ EVA นะ EMA 50 วัน และ EMA 20 วันนะครับ ก็ตามภาพเลย ดังนั้นกราฟ Luna Classic Trading View ก็มีการซื้อขาย sideway อย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงกรอบแคบๆ หมายความว่า TERRA Classic ก็เผชิญกับสัญญาณการบีบอัดตัว เพื่อจะฝ่าวงล้อมและก็เป็น bull flag นั่นเอง จากข้อมูล Bollinger Band นะครับ ก็มีการบีบแน่นนะครับ ก็สามารถตรวจสอบความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของ Luna Classic ครั้งต่อไปอีกได้ ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะครับ ฉะนั้นก็ต้องอาศัยแรง FOMO นะครับ จะมีเริ่มตอนต้น เมื่อ Luna Classic ไต่ขึ้นเหนือพื้นฐานของอุปทานนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเทียบอุปทานอะราคา Luna Classic น่าจะเกิน 2,000 ละ นะครับ อย่างแน่นอนแล้วก็เรื่องของ Market Cap ก็น่าจะขยับค่อยๆขยับไปที่ 2,500 นะครับ เดี๋ยวจะขยับไป 2,500 เราค่อยไต่ขึ้นไปที่ 3,000 นะครับ ถ้าเกิดมีการขยับขึ้นรุนแรงก็อาจจะสูญหาย 1 ตัวเลยก็ได้คือ 0.02 ตัว 1,000 นะครับ อยากรู้เงินไทยคูณ 35 เข้าไปนะครับ ก็จะจบละ นะครับ ฉะนั้น แนวทดสอบแนวรับคือ 0.03 ตัว 1,500 นะครับ ของ Bollinger Band ต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้นะครับ อย่างที่บอกเอาไว้ได้หลายคลิปนะครับ จากนั้น Luna Classic นะครับ ก็ ตอนนี้ยังเป็นกระทิงอยู่ EMA 20 แล้ว 50 วันนะครับ ด้วยเหตุนี้ควรจะพิจารณาแนวโน้มขาลงนะครับ เป็นโมฆะที่ระดับแนวรับที่สูง ขึ้นนะครับ ที่ 0.03 ตัว 1,800 นะครับ ต่อมานะครับ เรามาเจาะพอร์ตของคุณจัสตินซันด้วยกันนะครับ เนื่องจากคุณจัสตินซันเนี่ย ถือสินทรัพย์มูลค่าประมาณ 1,287 ล้านนะครับ ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 6.24 ล้านดอลลาร์ในวันเดียวนะครับ และสินทรัพย์ของซันมีมูลค่าถึง 95.90 ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามสินทรัพย์ของบริษัทได้ลดลง 257.44 ล้านดอลลาร์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ฉะนั้นการวิเคราะห์นะครับ สินทรัพย์ของซันเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 500,000 ดอลลาร์นะครับ เผยเห็นถึง portfolio หลายอย่างที่เขาถือเอาไว้นะครับ มีตัวเหรียญไหนบ้าง TRX ประมาณ 282.65 ล้านดอลลาร์นะครับสหรัฐ หรือประมาณ 280.03 นะครับ ดอลลาร์ นะครับ BTT 179.80 ล้านดอลลาร์นะครับ BTC ประมาณ 108.95 ล้านดอลลาร์ USDJ นะครับ 95.36 ล้านดอลลาร์ แล้วก็Street 76.98 ล้านดอลลาร์ แล้ว STUSD นะครับ 49.63 ล้านดอลลาร์ TRX 48.70 ล้านดอลลาร์ USDT 32.20 ล้านดอลลาร์นะครับ JST นะครับ 23.68 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ AETS USDT นะครับ ก็ 19.747 ล้านดอลลาร์ ชิปประมาณ 16.43 ล้านดอลลาร์ NFT ประมาณ 12.72 ล้านดอลลาร์ NFT นี่เป็นเหรียญของเขานะครับ โฟกี้ประมาณ 5.78 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ 5.56 ล้านดอลลาร์ CRV ประมาณ 5.14 ล้านดอลลาร์ Matic นะครับ หรือ Matic ประมาณ 4.14 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ BNB ประมาณ 3.76 ล้านดอลลาร์ ZRX 3.29 ล้านดอลลาร์ Link อยู่ที่ 2.7 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ Byte นะครับ อยู่ที่ 1.26 ล้านดอลลาร์ ETH อยู่ที่ 1.23 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Sun อยู่ที่ 1.15 ล้านดอลลาร์ STX ประมาณ 1.14 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ Baby Doge อยู่ที่ 1.02 ล้านดอลลาร์ AVAX อยู่ที่ 907,200 ดอลลาร์นั่นเองนะครับตั้งแต่ถือมาตั้งแต่ปี 2021 ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่ชื่อว่า Achamy Pay นะครับ ตอนนี้ก็เอา AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการรันระบบนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เปิดตัวคือ AIA Crypto นะครับ เรียกโดยตัวเต็มว่าประมาณนี้นะ Achamy Pay ก็เป็น แพลตฟอร์มที่สามารถที่จะ ใช้ในการชำระเงิน สามารถเปลี่ยนจากเงิน fiat เป็นคริปโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็น ตัวที่ผมเชียร์แล้วกัน ถ้าเกิดสนใจนะครับ ผมว่าตัวนี้ แม่นกว่า USTC นะครับ แล้วก็ AI Analytics Group เนี่ยก็ใช้ประโยชน์จากโซลูชันการออกบัตรคริปโตนะ Achamy Pay ก็มีการเปิดบัตรเข้ารหัสลับ AIA ทางกายภาพที่มีแบรนด์นะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเพลิดเพลินกับการชำระเงินได้อย่างง่ายดายพร้อมกับความยืดหยุ่นในการใช้บัตรนี้ในสถานที่ใดที่รับบัตรนี้นะครับ Achamy Pay ก็โพสต์ไว้วันที่ 12 มีนาคมปี 2024 นะครับ ก็เป็น Achamy Pay Gateway Payment นะครับ หรือการชำระเงินนั่นเองก็โพสต์ไว้บน X หรือ Twitter อ่ะนะครับ แล้วก็มาต่อในข่าวของ Bitget แล้วกัน ตอนนี้ Bitget เขาพยายามที่จะโปรโมทเรื่องของเหรียญ GameFi นะครับ ก็มีหลายเหรียญอย่าง Gala YGG Pixel นะครับ ก็เป็นผู้นำทางด้านเหรียญเกมก็เติบโตถึง 200%นะครับ ในโซนของ GameFi Zone นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ แล้วก็การพุ่งขึ้นเกิดขึ้นวันที่ 10 มีนาคมปี 2024 นะครับ เวลา 23.30 น.เป็น UTC น่าจะเป็นฝั่งของอเมริกานะครับ สาเหตุการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้เองนะครับจำนวนเทรดเดอร์รายวันเพิ่มขึ้น 48% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะครับ ก็แจ้งเอาไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่า Bitget เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับตัวขึ้นมาเป็นกระดาน tier 1ได้นะครับ แล้วก็ในช่วงปลายปีนี้ พวกกระแส GameFi กับ Metaverse จะมาแรง นะครับ แล้วก็ข่าวเรื่องของ การประกาศข้อมูลอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับปฏิกิริยาแรกของ Bitcoin ก็มีการปรับตัว เทระยะสั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีการเทอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก่อนที่ราคาจะไปเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่าราคาของ BTC เนี่ยมันยังติดแนวต้านอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปที่ 73,000 ได้นะครับ แต่ก็เชื่อว่าจะมีการลงอีกรอบเพื่อจะตัดเส้น EMA ขึ้น นะครับดังนั้นเขาก็มีการคาดการไว้ดัชนีผู้บริโภครายเดือนประกาศ 0.4% คาดว่าประมาณ 0.4% ก่อนหน้าคือ 0.3% นะครับ ฉะนั้นดัชนีผู้บริโภคประจำปีประกาศที่ 3.2% คาดว่าจะ 3.1% ก่อนหน้า 3.1% นะครับ ดัชนีผู้บริโภครายเดือนประกาศที่ 0.4% คาดการว่าจะ 0.3% ก่อนหน้า 0.4% นะครับ ดัชนีผู้บริโภคประจำปีประกาศ 3.8 คาดการว่าจะ 3.7% ก่อนหน้า 3.9% ฉะนั้นดัชนีผู้บริโภคเป็นตัวแปรสำคัญที่ใช้ในการวัดการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มของอัตราเงินเฟ้อนะครับ หรือผู้บริโภคของสหรัฐนั่นเอง ฉะนั้นปฏิกิริยาของ Bitcoin ก็มีการปรับตัว ลงเล็กน้อย น่าจะเป็นการ สร้างเพื่อทำให้เกิด liquidate นะครับของ Bitcoin โดยเฉพาะฝั่งขาลองนั่นเอง โอเค ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงคุณไมเคิลเซเลอร์ด้วยกันนะครับ สิ่งที่ คุณไมเคิลเซเลอร์พูดนะครับ ก็น่าจะเป็นการสัมภาษณ์ใน CNBC เมื่อวันที่ 11 มีนาคมนะครับ เซเลอร์ก็ยังแย้งว่ามีความเข้าใจผิดพื้นฐานในหมู่ของผู้มองบิตคอยน์ว่าเป็นสกุลเงิน และ เป็นแอปพลิเคชันนักฆ่าของบิตคอยน์นะครับ นั่นก็คือความสามารถในการ รักษาทุนไว้ หลายร้อยล้านปีนะครับ ก็บิตคอยน์ตอนนี้มันก็กลายเป็น asset ไปแล้วนะครับ การจะกลายเป็นเงินคือยากมากๆนะตอนนี้นะครับ ดังนั้นบิตคอยน์เนี่ยในอนาคตจะเกิด supply shock แน่ ฉะนั้น หน้าที่ของเราที่เป็น นัก DCA นะครับ นัก DCA เดอร์ นะครับ เหล่านัก DCA ต่างๆ หรือคนที่ซื้อ เหรียญพวกกลุ่มต้นน้ำเนี่ย เราอาจจะต้องมองว่าเหรียญตัวไหน สามารถที่จะเป็นเฟสในการใช้พวก gateway Web 3ต่อจาก Bitcoin ได้ ตอนนี้มีตัวเต็ง2เหรียญคือ Audi กับ Satoshi หรือ Sat นั่นเอง เอาลองดูนะครับ เชื่อมั่นตัวไหนก็ตัวนั้นละกัน เพราะว่า2ตัวก็ยังถือว่าเป็นคล้ายๆกับมีมอยู่นะ ดังนั้นตอนนี้นะครับ เขาก็บอกว่ามันจะเป็นที่ถกเถียงกันนะครับ หากผู้คนคิดว่ามันเป็นสกุลเงิน ดังนั้นฉันจะสนับสนุนให้ผู้คนคิดว่ามันเป็นสกุลเงินดิจิตัลซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ใน cyberspace เซลเลอร์เขาก็กล่าวไว้ว่าไม่มีใครพยายามที่จะซื้อกาแฟสักแก้วด้วยเศษเสี้ยวของอาคารนะครับ แต่คนรวยทุกคนที่ฉันรู้จักนะครับ เป็นเจ้าของสินทรัพย์ในลอนดอนหรือนิวยอร์กซิตี้นะครับ หรือที่ไหนสักแห่งหนึ่ง และไม่มีใครบ่นว่าต้องใช้อาคารของตนเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็แย้งจากแนวคิดที่เป็นต้นสังกัดมานะครับ หรือโปรเจกต์ที่เริ่มด้วย Bitcoin คือเป็นตัวกลางในการชำระเงินเนาะ ตอนนี้กลายเป็น asset แล้ว ฉะนั้นหน้าที่ของเราดูต่อไปคืออะไรที่จะมาเป็นไม้ต่อจาก Bitcoin นี้เป็นการบ้านของทุกคน ต่อมานะครับเป็นข่าวของจีนกับฮ่องกงนะครับ นั่นก็คือหน่วยงาน HKMA นะครับ ก็จะเริ่มโปรเจกต์ของ Sandbox นะครับ คนที่จะเข้ามาในเรื่องของ Stablecoin เงิน fiat นะครับ ที่จะเข้าร่วมกับ Sandbox เพื่อจะกำกับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเขาเตรียมตัวแล้วที่จะมีกฎระเบียบอะไรออกมา Stablecoin เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะอีกหน่อยเนี่ยนะครับ Stablecoin จะมีการแบ่งค่าย ฉะนั้นเราต้องมาดูด้วยกันว่า USDT USDC DAI USTC นะครับ แล้วก็เหรียญ Stablecoin ตัวอื่นๆในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ปลายปีนี้จะมีการแบ่ง Stablecoin อย่างชัดเจนแน่นอน เรามาดูกันนะครับว่าเมื่อมี Stablecoin ออกมาเยอะแยะ Stablecoin จะออกมาในทิศทางไหน ต่อมานะครับเป็นเรื่องของเงินสกุลบิตนะครับ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้างนะผมก็ไม่ได้เจาะรายละเอียดตรงนี้นะ แต่ในตัวข่าวเนี่ยเขาก็จะให้ดูเรื่องของทางแอฟริกาใต้นะครับ บราซิล ทางจีน ทางรัสเซีย ทางอิหร่านนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆที่อยู่ในสมาชิกของกลุ่มบริดจ์ตอนนี้เขาก็กำลังคุยกันอยู่ว่าบริดจ์เนี่ยจะออกมาทิศทางไหนนะครับ จะถูกใช้มาเพื่อต่อกรกับเงินดอลลาร์หรือไม่ หรือเป็นยังไงสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหน ในคลิปนี้ไม่มีคำตอบนะครับ แต่บิตได้มีการยกขึ้นมาพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำให้เห็นว่าแต่ละประเทศอ่ะมันพร้อมหรือเปล่า แต่ละประเทศมีกฎระเบียบของตัวเองนะครับ ทั้งแอฟริกาใต้ทั้งจีน ทั้งรัสเซีย บางประเทศก็อยากจะผลักดัน บางประเทศก็รู้สึกว่าผลักดันไปเร็วเกินไป ก็ไม่ได้เกิดผลดีกับประเทศของตัวเอง ฉะนั้นบิตยังไม่มีความแน่นอนตอนนี้นะครับ เพราะมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วเพิ่งมาเป็นประเด็นเอาสักปีที่แล้วเท่านั้นเอง ฉะนั้นบริดจะมาต่อกรกับเงินดอลลาร์หรือไม่นะครับ ผมว่าใช่ แต่จะได้มากขนาดไหน อันนี้เราต้องมาดูกันในอนาคตนะครับ แล้วตอนนี้มีประสิทธิภาพพอที่จะงัดกับเงินดอลลาร์หรือไม่ ต้องตอบว่าไม่นะครับ ยังห่างไกลกัน แล้วเงินดอลลาร์จะอ่อนค่าลงหรือมีค่าน้อยลงหรือไม่ ใช่นะครับ แต่เป็นระยะยาว ต่อมาเรามาดูของประเทศไทยบ้างนะครับ ประเทศไทยก็จะพูดเรื่องของ Spot Bitcoin ETF ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ตาสีตาสาเข้ามาได้นะครับ ต้องเป็นนักลงทุนระดับบิ๊กในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นกองทุนการซื้อขายแลกเปลี่ยน ETF ก็มีการซื้อขายในการแลกเปลี่ยนของสหรัฐอเมริกานะครับ ฉะนั้นเฉพาะนักลงทุนสถาบันและบุคคลที่มีรายได้สูงเป็นพิเศษ เท่านั้นที่สามารถลงทุนนะครับในกองทุน Bitcoin ETF ส่วนตัวเหล่านี้ได้ อันนี้มาจากบางกอกโพสต์นะครับ เมื่อวันที่ 12 มีนาคมนะครับ ดังนั้นก่อนหน้านี้กฎระเบียบก็มีการควบคุมการลงทุนของบริษัทบริหารสินทรัพย์ ไม่ครอบคลุมถึง ETF นะครับ ฉะนั้นสินทรัพย์ดิจิทัลและภายใต้พระราชบัญญัติกลต.ผู้จัดการสินทรัพย์จะได้อนุญาตให้ซื้อขายสินทรัพย์ที่จัดประเภทเป็นหลักทรัพย์เท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามหลังจากที่หน่วยงานกำกับดูแลหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาอนุมัติเรื่องของ Spot Bitcoin ETF ในเดือนมกราคมหุ้นใน Spot Bitcoin ETF ก็ถูกให้เป็นหลักทรัพย์มากกว่าสินทรัพย์การเข้ารหัสภายใต้กฎระเบียบของประเทศไทยนะครับ ก็ต้องดูต่อไปนะครับ ฉะนั้นคนที่กล่าวไว้คือคุณพรอนงค์บุษราตระกูลนะครับ เลขาธิการกลต.อันนี้ที่มา The Nation นะครับ นายพรอนงค์นะครับ บุษราตระกูลเลขาธิการของกลต.เขาก็ว่าหน่วยงานกำกับดูแลก็อนุญาตให้คนบางกลุ่มเท่านั้นที่จะเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ Spot Bitcoin ETF หรือสัญญาของ Spot Bitcoin ETF ได้นะครับ แล้วก็มันก็มาลิงก์ถึงกระดานของ Bitkub แล้วก็ Binance Thailand นะครับ ว่าแนวโน้มมันจะออกมาเป็นยังไงก็รายย่อยยังไม่ได้นะครับ เราก็รายใหญ่ การลงทุนก็คงไม่ได้ผ่านพวกแพลตฟอร์มพวกนี้ นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่า สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเกิดจะซื้อเรื่องของ Spot Bitcoin ETF เนี่ย อาจจะต้องซื้อผ่าน Binance Thailand กับ Bitkub ก็เป็นไปได้นะครับ คนในข่าวนี้เขาก็กำลังดูอยู่ว่าการซื้อขายเรื่องของ Bitcoin Spot ETF น่ะ ใครจะเป็นผู้ขายนะครับ เราก็เป็นตัวแทน ดูกันต่อไป โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่ม Mission New Moon VIP เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เราก็มีกลุ่ม Luna นะครับ เราก็กลุ่มของ BTT นะครับ หรือ TRX นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ ฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยละกัน และสุดท้ายผมขอโปรโมท หลักสูตรนะครับ เหรียญต้นน้ำ ใครสนใจเรียนทั้งหมดประมาณ 2 ครั้ง แล้วแต่พื้นฐาน ถ้าพื้นฐานไม่มี ต้องเพิ่มเป็น 3 ครั้งเอา ก็ต้องมาดูด้วยกันนะครับว่า พร้อมหรือไม่พร้อม นะ เราเป็นยังไง เราเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันหลายคนเอาละกันนะครับ ค่าสมัคร 2,000 บาทต่อคน ครับ ก็แจ้งเอาไว้ประมาณนี้ สนใจเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับ เราก็จะทิ้งกลุ่ม สมัคร เหรียญต้นน้ำไว้ข้างล่างสนใจก็เข้ามาคุยกันได้ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ และสุดท้ายเราก็หวังว่า Luna Classic จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัว Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้